ทำมะระผัดไข่กันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีมะระไข่ไก่ เกลือป่น น้ำมันพืช กระเทียม ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะนำมะระล้างน้ำทำความสะอาดแล้วหั่นซอยบางๆค่ะ แล้วก็นำมาคลุกด้วยเกลือป่นทิ้งไว้สักครู่ แล้วล้างน้ำเปล่าออก วิธีนี้จะทำให้มะระขมน้อยลงนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะก็คือตั้งกระทะไฟร้อนแล้วนำกระเทียมลงไปผัดให้หอม หลังจากนั้นนะคะ ก็ตอกไข่ลงไปค่ะ ขยี้ให้ทั่วกระทะผัดไปเรื่อยๆจนไข่สุกนะคะ เราค่อยใส่มะระที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดค่ะ จะใส่น้ำต้มสุกไปด้วยนิดนึงนะคะ เราอาจจะใส่พริกไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ใส่ซอสแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากก็ได้นะคะ เพราะว่าไข่สุกแล้วนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ อาจจะเติมน้ำอีกนะคะ เพื่อให้ไม่ติดกระทะมากนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันมากค่ะ ผัดคลุกเคล้าจนเข้ากัน ชิมรสตามชอบก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะได้มะระผัดไข่อร่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะเติมพริกลงไปด้วยหรือไม่เติมก็ได้ค่ะนะคะ การใส่พริกลงไปก็ช่วยให้สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ให้มีรสชาติเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานค่ะ ปิดไฟก่อนแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เราก็จะได้มะระผัดไข่อร่อยๆร้อนๆพร้อมทานเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเลย มาค่ะมา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มะระผัดไข่